คุณทราบหรือไม่ว่ามีอะไรบ้างที่เชื่อมต่ออยู่กับ network ของคุณ คุณมั่นใจหรือไม่ว่ามันคือ พี ซี หรืออาจจะเป็นแท็บเล็ต หรืออาจจะเป็นกล้อง หรืออาจจะเป็นแฮกเกอร์ ต่อให้คุณคิดว่าคุณรู้ แต่คุณจะมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม นี่คือเหตุผลที่เราสร้าง Aruba ClearPass เพื่อจัดการความปลอดภัยแบบ Closed Loop ให้คุณมั่นใจได้ว่าเฉพาะอุปกรณ์ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่จะสามารถเชื่อมต่อได้ เพื่อให้การจัดการความปลอดภัย network ของคุณดีขึ้น และช่วยให้คุณเห็นถึงผู้ใช้และอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆ คุณสามารถออกแบบนโยบายการเข้าถึงได้ตามต้องการ ไม่ว่าใคร อะไร ที่ไหน หรือเมื่อไหร่ก็ตาม ให้การเชื่อมต่อมีความยืดหยุ่นและเป็นเรื่องง่าย เราตระหนักถึงความกังวลเหล่านี้ Aruba ClearPass จึงถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับคุณ ให้คุณสามารถตรวจสอบและจัดกลุ่มทุกการเชื่อมต่อได้ด้วยฟังก์ชันการค้นหา และจัดกลุ่มที่สร้างมาให้ในตัว สร้างนโยบายการเข้าถึง และการจัดเตรียมการเชื่อมต่ออย่างปลอดภัย ด้วย Policy Manager และคุณยังสามารถสร้างระบบป้องกันเพิ่มเติม ร่วมกับระบบรักษาความปลอดภัยอื่น ๆ ได้อีกด้วย Aruba ClearPass มีความยืดหยุ่น และพร้อมให้การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ ไอ โอ ที ได้หลากหลาย ไม่ว่าผ่านสายหรือไร้สาย ลูกค้า แปดศูนย์สองจุดหนึ่ง เอ็กซ์ ยังคงสามารถใช้งานหลากหลาย vendor ได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการรองรับ Certificate Based Authentication ที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ พร้อมด้วยระบบจำแนก และตรวจจับอุปกรณ์ต่างๆ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยของการเข้าถึงระบบให้กับ Mac Based Authentication อีกด้วย Aruba ClearPass สามารถทำงานร่วมกับระบบต่างๆ ได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าคุณจะใช้ network หรือ Security Vendor หลากหลายเพียงใด ระบบตรวจจับอุปกรณ์ Device Fingerprint จะสามารถใช้งานร่วมกับระบบ Multi Factor Authentication ใด ๆ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการเข้าถึงเครือข่ายของคุณ พร้อมในการเปิดให้ใช้งาน บี วาย โอ ดี หรือ Guest แบบ Automatic และมาพร้อมกับ Device Self Check และที่ดีที่สุดคือ คุณสามารถจัดการทั้งหลายเหล่านี้ได้จากที่ที่เดียว ด้วยการมองเห็นเครือข่ายของคุณที่ชัดเจน ไม่ว่าสิ่งที่เชื่อมต่อจะเป็นอะไร เชื่อมต่ออย่างไร หรือเชื่อมต่อมาจากที่ไหน คุณจะมองเห็นและจัดการมันได้